วันนี้พี่ยิ้มจะทำยาสีฟันช้างให้น้องๆได้ดูกัน
สาม สอง หนึ่ง
แต่ละคน มายืนกันทั้งใจเชียเอายัง
เอาเยี่ยว
ใครยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว
ได้เวลาแล้วตัววันนี้ทดลองอีกแล้ว
วันนี้มีชุดด้วยเหรอ
วันนี้วันนี้กูนี่ยิ่งกว่า อี โอ ดี อีกบอกให้ก็ทีน้องพี่หาชุดกาวไม่ทัน พี่เลยต้องใช้ชุดเชื่อมเลยมาแล้วกับคำขอร้องของน้องๆทุกคนที่บอกว่าอยากให้พี่ยิ้มทำไอ้ฟู่ๆอ่ะให้สำเร็จ แต่วันนี้มันไม่ใช่เป๊ปซี่เลยเขาเรียกอะไรนะยายา
ยาสีฟันช้าง
ยาสีฟันช้างเหรอโอ้โหนี่กูเลยต้องไปซื้อชุดซื้อเฮียอะไรมาเนี่ยลำบากเลยเนี่ย
ใช่
แต่ขอพูดหน่อยได้ไหมแม่งใส่ชุดนี้แล้วดูดีอ่ะทีหลังใส่ชุดนี้ตลอดเลยได้ไหม
เออ
ธรรมดา
ทรงผมมันเข้ากันด้วย
ธรรมดาผม
ตัดร้านไหนเนี่ย
ร้านเฮียอะไรก็ไม่รู้ มึงตัดมึงสั้น
<laughs> ด้วย ข้างหน้ายังเป็นนี่อยู่เลยบันไดเลื่อนอยู่เลยนะข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงสนใจงานทดลองกูนี่
อ๋อ
มึงไม่สนใจของผมสนใจชุดทำไมเนี่ย
สรุปคือทำไรทำไรทำไร
วันนี้พี่ยิ้มจะทำยาสีฟันช้างให้น้องๆได้ดูกันไม่ได้ทำให้ทุกคนดูหรอกทำให้พ่อดู
อ๋
ทำให้พ่อดูใช่ไหม
พ่อส่งพ่อส่งปุ๋ยเยอะมาก
อ ใช่เรื่องการทด
เข้าสู่ช่วงทำมาหาแดกก่อน ก่อนที่ไปดูคลิปสนุกสนุกกันพี่ยิ้มขอทำมาหาแดกก่อนนะครับ
ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะคะต้องประกาศอย่างเป็นทางการว่าน้ำพริกสองแสบเปิดตัวน้ำพริกรส
น้ำพริกคางกุ้ง
ใช่แล้วค่ะน้ำพริกรสชาติใหม่นะคะนั่นก็คือน้ำพริกคางกุ้งนะคะแบบนี้เลยแม่โบกับพ่อยิ้มจะมาชิมให้ดูเลย
อ่าเดี๋ยวจะเปิดชิมสดๆให้ดูตอนนี้เลยของมันมาใหม่ๆเลยนะทุกคน
นี่นะคะ โอ้โหเปิดฝา นี่นะคะเป็นคางกุ้งพร้อมกับเครื่องเครื่องเทศ
อร่อยนะรสดีนะไม่ต้องพูดเยอะสั่งเข้ามาเลยครับ
สำหรับน้ำพริกคางกุ้งนะคะราคาอยู่ที่กระปุกละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะขนาดหนึ่งร้อยสามสิบกรัมน้ำพริกกากหมูหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทเนาะแต่ว่าถ้าซื้อโปรในตอนนี้นะคะทุกคนหนึ่งบวกหนึ่งนะคะกากหมูบวกกับคางกุ้งราคาเพียงสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมค่าจะส่งไปเลย
ให้ชื่อโปรนี้เลย
โปรอะไร
โปรหยินหยาง
อ่าโปรหยินหยางนะคะทุกคนโอเคโปรนี้นะคะเริ่มตั้งแต่นะคะ
อร่อยมาก
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะคะน้ำพริกคางกุ้งและน้ำพริกกากหมูของแม่โบไปชิมนะคะก็เข้าไปเลยที่บาร์โค้ด
คิว อาร์ code ตรงนี้
คิว อาร์ code ตรงนี้เลยทุกคนโอเคนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายดูดิพ่อยิ้มกินไม่เลิกเลย
ไปดูคลิปสนุกสนุกกันได้เลย
ฝากไว้ด้วยค่ะ
ก่อนที่จะไปตามพ่อมาดูกันเดี๋ยวจะบอกก่อนว่าต้องใช้อะไรบ้างอันนี้คืออะไรนะ
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้คืออะไรนะ
อืม
เค ไอ โพแทสเซียมไอโอไดด์
นี่วิทยาศาสตร์เก่าอันนี้คืออะไรนะ
น้ำยาล้างจาน
สูตรทางเคมี
ไม่ใช่ ไม่รู้สีผสมอาหารสีแดง
<laughs> ให้มันมีไม่ต้องใส่ก็ได้อันนี้
แต่เราอยากได้สีสวยๆอ่ะแล้วก็น้ำร้อนนะคะทุกคน
ให้มีสีสวยๆอันนี้คืออะไร ใช้ทำอะไร
ก็เอามาใช้ผสมกับโพแทสเซียมไอโอไดด์
มันให้ให้ไอเนี่ยละลายเฉยๆน้ำเปล่าก็ละลายไปเดี๋ยวไปตามพ่อก่อนดีกว่า
ใช่ และไอ้ที่แบบตัวจะทำใส่อะไรทำให้
เดี๋ยวใส่ขวดของเลยแบบบ้านๆไม่ต้องบิ๊กก้งบิ๊กเกอร์คนเรามันอยู่ที่สมอง
ทำไม่ได้นะ
ไม่ได้ให้คืบเลย สวัสดีครับวันนี้ <laughs> ดูหน้าดูหน้าพ่อก่อน
อะไรก็กูนี่
ก็ต้องบอกว่าวันนี้จะมีเรื่องทดลองมาให้พ่อได้ตื่นเต้นอีกแล้วพ่อเคยเห็นไหมไอ้ที่เขาฟู่ออกจากขวดอ่ะวันนี้ <laughs> ฟังก่อนดิฟังกัน
เหมือนฉันไม่เคยมีความหมาย
ออกแนวแบบว่า
พ่อแบบไม่เอาอย่างเดียวเริ่มไม่เอา
ไม่ใส่ไม่สนใจนี่แต่วันนี้ต้องขอยืมอันนี้พ่อด้วยนะเอาถังนี้พ่อด้วย ถ้ามันไม่ใช้อันนี้มันจะไม่พุ่งเลยมันต้องใช้อันนี้เท่านั้น
แล้วถ้ามันไม่พุ่งอ่ะ
ไม่พุ่งเดี๋ยวซื้อคืนเนี้ยสิบถังเลย
เออเออ ได้เลย
<laughs> แต่ถ้าพุ่งนะพ่อต้องยอมรับในความเป็นนักวิทยาศาสตร์ของยิ้มเลย
เออมึงพุ่งเดี๋ยวกูยอมรับ
เลื่อมใส
ขอบคุณ
ในตัวโม้หน่อยว่าพุ่งแบบไหนอะไรยังไงแบบว่า
บอกเลยว่าวันนี้ทดลองในบ้านไม่ได้แน่นอน
Oh my God!
ไปยังไปดูไหม
เออเดี๋ยวจะไปดู
มา มาทุกคนตามข้าพเจ้ามา
แต่เดี๋ยวถ้าไม่ซื้อเดี๋ยวถ้าไม่ซื้อให้กูไหลถังแล้วมึงโดน
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาดูกันนะคะมาลุ้นกันว่าจะพุ่งไหมนะคะทุกคนต้องกำลังใจให้พี่ยิ้มนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ อ่ะจากที่พ่อเห็นสารพวกอันนี้พ่อคิดว่าความเป็นไปได้ในการพุ่งในวันนี้
ไม่รู้อ่ะสิพ่อไม่เคยทดสอบแต่ว่าไอ้รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันร้ายกาจมาก
คืออะไร
เออ
เน่เน่ใส่ถุงมือ
โอเคอันนี้คือตัวจะเริ่มแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เดี๋ยวจะทำให้ดูแล้ว
อันนี้พี่ยิ้มจะทำเตรียมสารนะคะ
ไอ้สัตว์พอรู้ว่าอันตรายนี่แม่งเปิด
เออลีลามาก
เปิดยากเลยกระเด็นเข้าลิ้น
อ่า ใส่แก้วใส่แก้ว
ปริมาณเท่าไหร่
หนึ่งร้อยใส่ไปแค่เป๊กเดียวพอ
เรียกเป็นเป๊ก
ครึ่งแก้วครึ่งแก้ว
เป๊กเดียวอ่ะตามมาตามมาตามมา
ใส่ได้ก่อนเลยเหรอ
ใส่ในนี้ก่อนใส่ในนี้ก่อน
ไม่ ไม่เอากลวยอะลูก
อ่าเข้าไป
เย้
ยัง
เออตกใจ
พ่อ พ่อตกใจไอ้เหี้ย
เฮีย
พ่อกลัว
ต่อไปก็คือ
ที่เหลือก็คือเฮ้ย
ใส่สีแล้วก็น้ำยาล้างจานนะคะ
ถูกต้อง มา อันนี้แหละจุดสำคัญของเรา
ต่อโพแทสเซียมไอโอไดด์นะคะน้ำร้อนใส่ไปเท่ากับไอไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เมื่อกี้นี้เท่ากันเลย
ครึ่งแก้ว
อ่าโอเค
แก้ว
เป็นไงแล้วเราก็ดื่ม
แล้วก็ใส่ไอ้นั่นไปหนึ่งช้อน
อันนี้น้ำสะอาดเราดื่มได้แต่อย่าดื่มอย่าอย่าดื่มอย่าอย่าดื่ม
เออ
อย่าเสี่ยง
เออหนึ่งช้อน
พอป่ะ
ไม่พอ
เอาอีกเอาอีก
ช้อนอะไรช้อนชาหรืออะไร
อุ้ย
เขาบอกเขาช้อนอะไร
เฮ้ย
เนี่ยสองช้อน
อุ้ย
พ่อเดี๋ยวแก้วระเบิดพ่อ
ชาแล้วสองช้อนชาแล้ว
ตอนนี้นะคะถึงขั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมตัว
สาม สองหนึ่ง
แต่ละคน มายืนกันสักไกลเชีย เอายัง
เอา เยี่ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ขึ้น
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ตัวไม่เห็นจะพุ่งเลยอะ
ไม่พุ่งเดี๋ยวซื้อคืนเนี้ยสิบถังเลย
เหมือนน้ำแตงโมปั่นเลย
ยิ้มเอาอันนั่นไหมนั่น
ดูขวดดิ
โอ้
ขวดละลาย
ขวดละลายอ่ะ
ขวดหดเลยอะ
ขวดละลายอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อันนี้มันอาจจะฟุกอันนี้มันอาจจะฟุก
เมื่อกี้แก้วไหนเทอะไรแก้วไหนเทอะไร
แยกก่อนนี้อ่ะ
แก้วไหนเทอะไร
อ่ะเอาใหม่นี่คือครั้งที่สองใช่ไหม
ใช่ใส่นะ
ใส่เลย
ครั้งนี้ต้องพุ่งนะ
พี่ว่าเมื่อกี้ใส่นี่น้อยว่ะไอ้ผงผงอ่ะ
ผงผงน้อยเหรอ
อืม
จัดให้เยอะๆเลย
ตอนนี้นะคะ
โอ้ดูสีดูสีดูสีครับทุกคน งามไส้เลยทีเนี้ย อ่ะเอาละเอาละทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม
นี่ กับ
ครับ
พี่ยิ้มไม่พร้อม
พร้อมต้องนานแล้ว
เอานะ
แม่งจ้องอยู่เนี่ย
นับด้วย
หนึ่ง
โอ้ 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 โหทุกคนสุดยอด
เฮ้ยพุ่งขึ้นเลยอ่ะ
เออเป็นไงพ่อเป็นไง
ตบมือดิ ได้ยัง
ได้แล้ว
เอาตบมือยังไม่หมดเลยเนี่ยยังพุ่งเลยเนี่ย
โอ้โห
พุ่งยังไม่หมดเลยอ่ะ
โอ้ โหแต่ว่าพอปากเล็กมันมันพุ่งดีเนาะ
อุ้ยมันรีดไง
พูดดูดิเป็นวงเลย
โอ
เดี๋ยวหาอะไรมาลองฮะ
้
เป็นไงทุกคนโอ้โหจังหวะพุ่งนี่คือ
งา
ทุกคนแบบอึ้งกิมกี่ไปเลย
งา หนีเลยอ่ะหนีทุกคนอ่ะ
หนีเลย
มีพี่ยิ้มยืนอยู่คนเดียวอ่ะเมื่อกี้
โถ
ทุกคนวิ่งหนีหมดอ่ะพี่ยิ้มใส่พี่ยิ้มยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยอ่ะ
คือเร็วมากอ่ะวิ่งจู๊ดเลยคือเร็วจริงๆ
เสียงเสียงในฟีบอก
โอเค เดี๋ยวเรารอชมนะคะปฏิบัติการครั้งยิ่งใหญ่กับถังใบนี้
เต็มเต็มแก้ว
ได้เดี๋ยวใส่เต็มแก้วทุกอย่างเลยอันเนี้ย
เพราะว่า ใหญ่อันนี้ถังใหญ่
นี่นะคะ
เดี๋ยวอันเนี้ยจะใส่เต็มแก้วทุกอย่างเลย
อ่า
แบบปูม
เดี๋ยวมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดว่างั้น
ถูกต้อง
โอเคเดี๋ยวเรามารอชมกันนะคะเดี๋ยวต้องเตรียมพื้นที่ก่อนเพราะมันต้องพุ่งยิ่งใหญ่แน่นอนโอเค
เทหน่อย
กูจะเตเตเลยนะรอบเนี้ย
เตะแก้วเลย นะคะนี่นะคะใส่
โอ้โหเยอะไปเปล่าวะ
ไฮโดรเจน
นี่นะ
อ่า
อ่ะไปดูไปดูก่อนไปดูก่อนเดี๋ยวจะหาว่า
เป็นไงเป็นไงโอ้ยเสียงกล่องมันดังจ้วกดังจ้วกเป็นไง
แต่ว่าทุกคนต้องออกไปไกลๆนะครับเพราะอาจจะระเบิดได้
ใส่สีผสมอาหารไปครั้งนี้เราใช้สีเขียวนะคะ
ใส่หมดขวด
ใส่ลงไปเลย
หมดขวด สั่งลาย
แค่นี้แม่ก็ไม่มี
หมดขวด
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ตัดรอบนี้เล่นหนัก
อ้าว น้ำเปล่าน้ำร้อนหนึ่งแก้วเท่ากัน
หมดขวด
น้ำไม่ร้อนแล้วมั้ง แล้วแก้วหอยเยี่ยวไม่ใช่น่ะ
โอ๊ย
โอ้ยก้อนนั้นลงไปแล้วมึงรู้เรื่องเลย
โอ๊ย
โอ้ย เอาจริงดิ
โห โอ้โห
อ้วน
สูตรโคตรมั่วเลยนะคะ
โอเคพร้อมไหมทุกคน
พร้อมอ่ะทุกคนประจำที่
พี่ชาติพร้อมไหมกล้อง
ยังไม่พร้อม
พ่ออยู่ไกลมากเลยอะตัว
กล้องหนึ่งกล้องสอง
พร้อม
iPhone slow
สโลพร้อม
กล้องจับภาพหนึ่ง
อ่ะ
GoPro สอง
อ่ะ
พร้อม
พ่อพร้อมฮะ เตรียมตัวเหวอได้
มาแล้วมึงก็ลีลาอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยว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 
เก่งซะเยี่ยวจะแตกแล้ว
หันหันมาทางนี้ สาม
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้โห สุดยอด
มาแล้ว
พุงโคตรเยอะเลย
โอ้ยยังไม่หมดเลยอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หัวใจจะวาย อันตรายมากห้ามไปทำเองแล้วก็ห้ามลอกเลียนแบบ
นี่นี่เดี๋ยวซูมหน้าพ่อก่อน โอ้โหนู่นนะ
<laughs> เดินเข้าไปใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องซูมหรอก
นี่นี่มาคุยกับพ่อมาคุยกับพ่อหน่อย
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ไงเป็นไงไง
อ่า
ไง
โอ้โห
ไง
เลื่อมใส
ขอบคุณ
ไง
คารวะ คารวะ
โอเคค่ะทุกคนเป็นไง อี พี นี้ไม่ผิดหวังจริงๆพ่อแบบว่าพ่อแบบ
เหลื่อมใสเหลื่อมใส พ่อต้องคารวะ
ต้องเห็นตอนที่มันขึ้นอ่ะพ่อโอ้อย่างนี้เลย
เหรอ เพราะว่า อุปกรณ์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสารเคมีอย่างเงี้ยไม่ควรทำเล่นเองตามลำพังตามอำเภอใจนะครับอ่ะ
ใช่ คำเตือนเดี๋ยวตัวขึ้นคำเตือนด้วยนะ
คำเตือนตัวใหญ่ๆใหญ่แบบปิดบังหน้ากูทุกคนเลยแล้วกันใหญ่แบบเต็มจอไปเลยโอเค
โอเคปะ
อี พี นี้
สำหรับ อี พี นี้นะคะทุกคนก็ได้เห็นฟองฟูนะคะแล้วก็หรือว่าเรียกอย่างว่า
อืม เขาเรียกกันว่า
ยาสีฟันช้าง
เออ
อย่างเต็มๆนะคะขอบคุณทุกคนด้วยที่ช่วยกันมาคอมเมนต์
อ่าอยากจะให้ทำ
อยากจะให้ทำก็พี่โบกับพี่ยิ้มนะคะทำให้ดูแล้ว
อืม อ่าฮะ
คลิปหน้าอยากจะให้ทำอะไรนะคะลองคอมเมนต์มา
อ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกัน
โอเคฝากไว้ด้วยนะคะกับน้ำพริกสองแสบแม่โบนะคะ
เฮ้ยมายังไงวะ
ฝากหน่อย
มายังไง
ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นไงหนึ่งบวกหนึ่งก็คือคางกุ้งตอนนี้มีน้ำพริกใหม่นะคะคางกุ้งกับแคปเอ้ยคางกุ้งกับคางกุ้งกับกากหมูนะคะ
เดี๋ยว
สองอย่าง
มึงมึงเป็นเจ้าของเองวะเนี่ย ฮะมึงจำนะมึงจำสินค้าตัวเองไม่ได้เนี่ย
<laughs> น่าดิจำไม่ได้ น้ำพริกคางกุ้งกับน้ำพริกกากหมูนะคะหนึ่งบวกหนึ่งกับราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทรวมส่งไปเลยโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ